สวัสดีครับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งทีมงานช่างแขกอีกคือเก่านะครับผม กะมื้อนี้เพิ่นกะเตรียมงานรถเกี่ยวไว้ครับ เพราะว่าประมาณสิ้นเดือนนี้ก็มีงานเกี่ยวครับผม ก็เป็นข้าวกลางเนาะครับ กับช่างติเพิ่นกะมาแปลงมาซ่อมไว้ท่าครับ ตอนนี้ก็ได้ส่วนช่างแขกก็บ่จักไปไสครับ อ่ะมาเบิ่งช่างติเพิ่นมาเฮ็ดหยังเนาะครับ สายช่างติ โอ้เพิ่นมาเชื่อมตรงนี้อีกครับผม เอาดู คอนตีเด้คอนตี
เยอะ
ตอกมันลงอีกนะ โอ้เหลี่ยมตาได้บาด เสริมครับ เสริมความแข็งแรงครับผม น่าโอ้มืออาชีพอีหลีสังติก็ได้ เป็นได้ครับเพิ่นนะบ่แม่นขี้ๆเด้อเพิ่นนี่ฮะมาคักๆสังตินี่เบิ่งไว้นะครับเอาเป็นดำเข้าไปแล้วรถโป้หล่อขนาด เออ ยูบอีกสักหน่อยอยู่เบ้ แจบแจบแจ๋ว
มืด
เอาเลยเอาเลย
ว่า
ได้ได้ได้ มึงเอาขลกขลนหาล่ะอ๋อ นี่แหละครับก็เสริม หลายอย่างอยู่ครับ งานนะ น่าโอ้มืออาชีพอีหลีการเชื่อมก็ได้ ก็มาเปลี่ยนแขวครับผมเปลี่ยนแขวมันแล้วนะครับนี่ครับเปลี่ยนเป็นตัวใหม่หมดแล้วแขวก็ได้ เนี่ย อ๋อพร้อมลุยครับงานนี้อ่าเสริมตรงใดมันบ่ดีก็คือว่าล่ะครับผมเฮ็ดใหม่เสริมครับ อ่ะ เสยยาเสยมานี่โอ้ เป็นจั่งใดเพิ่นนี่
มืดไปได้
เออเคาะมันเด้อ
ดับเด้อ ดับ
ใส่หมดอันนี้แม่นบ่
เออใช่เบิดอ้อมมาสองข้าง
อ่า สองข้างนี่แล้ววะอ๋อแปลงใส่หมดเลยครับผม อ๋อสภาพยัง ดูดียังได้การคือเก่าครับผม กะน้องเพิ่นกะจักไปทางใดหมดครับช่วงนี้คือว่าล่ะครับช่วงงานซ่อมงานแปลงแหละ ยังบ่ค่อยเห็นครับลูกน้องเพิ่นนี่ แจ๋วคือเก่า นะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะครับถ่ายมาเบิ่งก่อนว่าทีมงานช่างแขกทีมงานซุมเฮานี้เตรียมพร้อมแล้วครับตอนนี้ครับสำหรับข้าวนาปังครับเอาบ่แม่นข้าวนาปังเนาะครับข้าวนาปีครับผม เป็นข้าวเจ้ากลางข้าวกลางครับช่วงนี้ โอ้เหลี่ยมตาเลยบิเอ้ย กระเด็นใส่เฟืองนี่แล้วลูกบึบๆแล้วเนาะ
อยู่เฮ้ย
อ๋อนี่เน้น <laughs>
อะไรเฮ้ย
เฟืองบ่ได้จกออกหมดเออ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมก็สิซอยสั่งติเพิ่นก่อนครับผม เพราะว่านี่ครับสิมาดึงตรงนี้ออกมานะครับ มาตีดัดใหม่ครับผม ดัดใหม่หมดนี่ทั้งแผงนี่เลยครับ ผมก็ต้องได้เดี๋ยวสิซอยเพิ่นครับ เพราะว่ามีกันสองคนครับตอนนี้นะครับก็ ฮะเอาเป็นคลิปสั้นๆไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวไว้เจอกันบัดลุยงานพุ่นละครับ ค่อยเจอกันครับผม โอเคครับผม ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยครับบ่ได้ลงคลิปกะเฮิงแล้วครับผมโอเคครับผมแค่นี้แหละครับ